ความพร้อมของพวกเราเป็นไงครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สาวๆโชคดีครับ ไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเลย เย้ ไป ไปเลย ไปเลย
อ๋อ อ่า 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 อ้าวแนะนำตัวค่ะพวกคุณ
สวัสดีค่ะ พวกเราสาวสะบัดค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่
ที่สอง
สองแล้วนะคะ ที่พวกเรามาร่วมแข่งขันกับรายการ Thailand Got Talent นะคะ
สำหรับปีนี้กับปีที่แล้วแตกต่างกันยังไงเหรอคะ ปีที่แล้วเราจะอนุรักษ์ความเป็นไทยทั้งหมด แต่ปีนี้เราอยากเป็นแบบสไตล์ไกอาค่ะพี่ เป็นเทยทีมอะไรอย่างเงี้ย พวกเราอยากมอบสีสัน มอบความสุข มอบความสนุกสนานให้กับทุกท่านอยู่แล้วค่ะ เป็นคอนเซปต์ของพวกเราอยู่แล้วค่ะ กรรมการคนใหม่จะต้องสนุกร่วมไปกับโชว์พวกเราแน่นอนค่ะ
สาวสะบัดมั่นใจไม่มีอะไรต้องปิด
เคลียร์นะคะ
คุณแม่พร้อมนะคะคุณแม่ โอเค สาวสะบัดพร้อมนะคะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้า มอง เห็นกันมาเขาแห่มา น้ำตานอง ชะเง้อมองโออนาถ แทบขาด ใจ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่า ไร จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านะ
ประเดี๋ยวก็แก่เกินการเหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม่ตาคนวัยชรายอดยาน แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่ต้องตาอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง
ไม่น้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ
รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกันรูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกันรูปร่างของพี่ก็ดีพอ มาเถิดน้อง มาแต่งงานกัน Thank you ขอบคุณค่ะ
ว้าวโอ้โห คุณเนย
ช่อนั้นใครได้คะ ใครได้คะ ขอให้พี่กะละแมได้ไหมคะ เผื่อพี่กะละแมจะขึ้นรถขบวนนี้เป็นขบวนสุดท้ายก็ได้ ขอให้พี่กะละแมสมหวังนะคะ จากพวกเรา
รูปร่างของพี่ก็ดีพอ มาเถิดน้อง มาแต่งงานกัน ขอบคุณค่ะ
ดิฉันเนี่ยจะเลิกรับอีดอกไม้จากงานแต่งงานแล้วนะคะคุณ นี่จะบอกว่าจะเป็นช่อสุดท้ายที่ดิฉันจะรับนะคะคุณ รับมาทุกงานก็ยังไม่มีผัวนะคะคุณ จะบอกเลย โอ้ยสาวสะบัดคุณไม่ได้ทำให้เราผิดหวังเลยอ่ะ นี่คือ super teamwork อ่ะ ดิฉันชอบใจของพวกคุณ ดิฉันชอบ inner ของพวกคุณ มัน มันส่งให้เห็นทางประกายตาสีหน้า ทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เออ ไม่รู้ไม่ได้มองหาข้อผิดพลาดอะไร เพราะว่ามันดูมีความสุขตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ ยอดเยี่ยมมากขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
คือตอนนี้ อะไรมาเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้แต่ว่ารู้อยู่อย่างเดียวว่าผมชอบมาก
ขอบคุณค่ะ
คุณทำให้ดิฉันยิ้มหัวเราะ โอ๊ยตายแล้ว นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าความสุขเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นการ entertain อย่างมีความสุขจริงๆ เนาะ ถูกจริตมาก
โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวจะตัดสินนะคะ พี่เบนค่ะ
ผ่าน
ขอบคุณค่ะ
พี่ดีค่ะ
ผ่าน
ขอบคุณค่ะ
พี่แหม่มค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ก็ผ่านอยู่แล้วอะเนาะ เอาอย่างนี้กลัวไม่ได้เจอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงอะ
เอาเพลงมาแล้ว
สาวสะบัด Go
ขนลุก คืออะไรรู้ไหมดิฉันกลัวว่าดิฉันจะไม่ได้เจอคุณใน semi-final
เออ
ดิฉันก็เลยจะต้องกด
ทำถูกแล้วค่ะคุณพี่
ยอดเยี่ยมมากครับยินดี
โอ๊ย
ค่ะ
ด้วยครับ
ขนลุกอ่ะ
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ
รอดูโชว์เลิศๆในรอบ semi-final นะ
เอาอีกนะเยอะๆเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลย